งานเข้าครับ ตัวเมื่อกี้เล่นขาผมขาดไปข้างแล้วฮะ ผมก็ยังจะตีฮะ อ๋อ คนละทางเลย โดนแล้วครับ โดนแล้วฮะ ตัวเมื่อกี้ฮะ ซัดขาผมไป มาแล้วครับ ยกแล้วนะฮะ ขาเดียวก็เสียวได้ฮะ แบตเมมจะเต็มแล้วนะฮะ ต้องรีบหน่อย เหลือ1 นาที นี่ครับนี่ก็คือตัวเมื่อกี้นะฮะที่กัดผมขาขาดไปนะครับ ดูนะครับกบผมขาขาดไปผมก็ตีต่อนะฮะ ขาเดียวก็เสียวได้นะฮะ ตัวนี้ก็ไม่ได้เข้าปากนะครับดวงมันซวยฮะเข้าตาอีกแล้วครับผม ใช้ตากัดตัวนี้ก็ไซส์สวยนะฮะ ช่อนไซส์สวยเลยนะครับ โอเคครับผมฝากเพื่อนๆดูด้วยนะครับ เตะแก้คันของแท้จะมีโลโก้ภาษาอังกฤษติดที่ขานะครับโอเคครับ สุดยอดฮะ